ย อ่ะดูข้อต่อไป ตอบเองเร็วๆเร็วๆเร็วๆในระหว่างที่ครูกำลังเขียนเสร็จเนี่ยตอบเองสิ ขนานแนวแกนนี้ไปทางด้านขวามือใช่ไหมไปที่หมายเลข2ถูกไหม ก็แสดงว่าตัวนี้มีชื่อว่า x เท่ากับ2อ่ะ จุดแรกเลยจุดแรกก็คือ4กับอะไรครับลบ40ลบ40อยู่ตรงไหน ตัวนี้ลบ4แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ลบ4กับ10อ่ะ ลบ40อยู่ตรงนี้ เอาดูเด้อดูเด้อลบ4กับ10อยู่ตรงนี้สะท้อนไปอีกฝั่งหนึ่งตอบมาตัวนี้เท่าไหร่ในห่างเท่าไหร่เร็วตอบหน่อยตอบหน่อยห่างเท่าไหร่ ทางนี้4ทางนี้2ก็แสดงว่าทางซ้ายนี่6มันต้องไปทางขวาเท่าไหร่ขวาอีก6ถูกไหมครับมีอยู่แล้ว2นะฮะไปทางด้านขวาอีก6ก็บวกอีก6แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นเลขอะไรเลข8ดังนั้นตัวนี้ก็มีพิกัดเป็น8เลยครับ80ตอบข้อเวรกรรม มีช้อยไหมเนี่ย80มีช้อยไหม
เขาให้เลื่อนขนาดไปอีกหรือเปล่า
โอ้โหเวรกรรมอ่านไม่จบ แป๊บหนึ่งนะสะท้อนเสร็จแล้วทำไงอีกอิ่มใจ
เลื่อนขนาด
เลื่อนอีกเว้ย เลื่อนจากการสะท้อน เลื่อนเขาบอกไม่เลื่อนยังไงลูกอิ่มใจ
ไม่รู้
แล้วเลื่อนขนานรูป ที่ได้จากการสะท้อน พิกัด อ๋อขอโทษที
อืม
อ่านไม่ดี สามเหลี่ยมนี้เป็นภาพจากการสะท้อน และตัวนี้เป็นเรื่องจากการขนานโอ้โห แสดงว่าหนูต้องทำอะไรก่อนวะเนี่ย เขาให้ทำอะไรก่อนนะงง เอาใหม่เอาใหม่อ่านใหม่ สามเหลี่ยมตัวนี้เป็นภาพของการสะท้อน สามเหลี่ยมนี้เป็นภาพของการเลื่อนขนาน ถ้าสามเหลี่ยมนี้ สะท้อน
เขาให้ตรวจดูว่าเลื่อนขนาดได้ถูกต้องหรือเปล่า
เลื่อนขนานได้ถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหม แล้วมันเลื่อนไปทางไหนอะลูก โจทย์ดูไม่สมบูรณ์เนาะ ใช่ไหมมันต้องบอกก่อนเนาะว่ามันเลื่อนไปทางไหนใช่ไหมลูก เลื่อนโดยใช้เวกเตอร์อะไรเหมือนเขาไม่ได้บอกเลยใช่ไหมครับ แต่เขาบอกแค่แกนสะท้อนมาใช่ไหมครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเลื่อนยังไง อ่ะเดี๋ยวขอข้ามข้อนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเอาข้อนี้อ่ะ เดี๋ยวครูขอไปเก็บดูก่อนนะว่าโจทย์ข้อนี้มันผิดถูกยังไงนะแต่ครูว่าน่าจะไม่สมบูรณ์อ่ะดูข้อต่อไปครับนิดนึงอ่ะข้อนี้มีรูปต้นฉบับคือรูปไหนรูปต้นฉบับคือรูปนี้เด้อ P Q R อ่ะโจทย์ถามว่า P prime Q prime R prime รูปนี้เกิดจากการสะท้อน ของเส้นไหนครับ เกิดจากการสะท้อนของเส้น L ใช่ไหมลูกนะครับแสดงว่ารูปนี้ สะท้อนมาเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับเกิดจากเส้นนี้เป็นเส้นสะท้อนซึ่งเส้นสะท้อนเส้นนี้มีชื่อว่า y เท่ากับเท่าไหร่ฮะ4เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบครับ อันนี้เขาเรียกว่าขนานกับแกนอะไรขนานกับแกน x ใช่ไหมต้องตอบข้อนี้กับข้อนี้อยู่เหนือหรืออยู่ใต้ครับ เหนือตอบข้อ3ครับ โอเคนะครับเอาต่อครับ เอาตอบเองสิลูกเดี๋ยวลองตอบช่วยหน่อยช่วยหน่อย จะได้กลับบ้าน เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ต่อนะครับแล้วเขาบอกว่าไอ้ P double prime Q double prime ตัวเนี้ย มันเลื่อนขนานจากรูปไอ้ตัวนี้ขนานโดยใช้เวกเตอร์อะไรนั่นเองเงยหน้านะ เขาต้องการถามว่าไอ้ตัวนี้ เลื่อนมาเป็นรูปนี้นะครับโดยผ่านเวกเตอร์อะไรเงยหน้านะเวกเตอร์คือตัวนี้ลูกปึ๊บ ลากตัวนี้ลูก มันผ่านเวกเตอร์ตัวนี้มา ง่ายๆนะลูกฟังนะเงยหน้านะ มันเลื่อนแกน y มากี่ช่องตอบครูโต้หน่อยเลื่อนแกน y มากี่ช่อง เลื่อนลงมากี่ช่อง6ช่องใช่ไหมเลื่อนลงแสดงว่าลบอะไรลูกลบ6เลื่อนแกน x มากี่ช่องครับตอบหน่อยแกน x มากี่ช่อง เลื่อนแกน x จาก8ไปเป็นเท่าไหร่2แสดงว่าเลื่อนลงมา6เหมือนกันแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องลบอะไรลูกลบ6ทำไมตัวนี้ติดลบ6เพราะมันลงทำไมตัวนี้ติดลบเพราะไปทางด้าน ซ้ายดังนั้นข้อที่ตอบลบ6กับลบ6ตอบข้อไหนฮะ ข้อ3ครับ ครูทำแบบไม่ใช้สูตรนะเมื่อวานนี้เลยใช้สูตรว่า x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1แต่ตัวนี้ลากเส้นอย่างนี้เลยนะฮะเหมือนพีทาโกรัสเลยง่ายดีเข้าใจไหมครับ โอเคนะครับต่อไปครับ คำถามต่อมา P double prime Q double prime R double prime ย้ายกลับไปเป็นตัวนี้อาศัยแกนอะไรเป็นแกนขนานครับฟังนะลูกรีกลับรีกลับรีกลับยังไงครูขอรีกลับอย่างนี้นะลูกในหน้านะ ขอเอา P prime P double prime ไปหา P prime นะฮะ นักเรียนก็รีกลับไปทางด้านไหนอาฟังแกน x เลื่อนไปทางด้านขวากี่ช่องครับต่อมา กี่ช่องเหมือนเดิมครับจากลบ10ไปเป็นลบ4เลื่อนไป6ช่องก็บวก6ครับ ขึ้นไปข้างบนอีกกี่ช่องครับ ขึ้นไปข้างบนก็คือแกน y เปลี่ยนจากลบ8ไปเป็นลบ2ก็บวกอีก6ครับแสดงว่านักเรียนรีกลับจากตัวล่างขึ้นไปตัวบน ดังนั้นเครื่องหมายเปลี่ยนไปหมดนะก็ตอบ6 6ตอบข้อไหนฮะข้อ4นั่นเองครับแต่ความจริงแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องตอบตรงข้ามกับตัวนี้นะครับ reverse เข้าหากันโอเคเนาะ จบ ขออีกหนึ่งหน้า พอนะครับ ครูยังทะแม่งทะแม่งข้อนี้อยู่เนาะมันไม่ได้บอกนะว่าเลื่อนยังไงใช่ไหม
ได้คำตอบนะครูข้อสอง
อ้าว เลื่อนมันเลื่อนยังไงลูก
มันเลื่อนมันแค่หาเหมือนว่ามันเลื่อนถูกหรือเปล่ามันเลื่อนได้เท่ากันหรือ
เลื่อนถูกหรือเปล่า ตอบข้อไหนลูกข้อ
ข้อสองหรือเปล่า
2มันต้องการให้เราสะท้อนเหรอลูก
สะท้อนแล้วดูว่ามันเลื่อนได้ถูกไหมต้องไปเทียบกับช้อยหรือเปล่าครู
ขี้เกียจอ่านเลยโจทย์ยาวๆ อ่ะเดี๋ยวข้อนี้ฝากไปช่วยอิ่มใจแล้วกันเนาะนะครับอิ่มใจตอบข้อไหนลูกข้อ2นะฮะลองไปดูซิว่าตอบเหมือนเพื่อนหรือเปล่านะครับ สมาธิคุณไม่มีละยาวจัง <laughs> อ่ะโอเคนะไปนะครับไปดูข้อต่อไปครับ อ่ะทุกคนเงยหน้า สะท้อนจุดนี้กับแกน x แล้วสะท้อนต่อตัวนี้เป็นแกน y อ่ะตอบเองตอบ คิดเป็นบนห้อง ปูเร็วสะท้อนแกน x ก่อน ถ้าสะท้อนแกน x อะไรคงที่ตอบ x คงที่แต่2ต้องตรงข้ามใช่ไหม อ่ะคราวนี้สะท้อนต่อสะท้อนไอ้นี่ไปหาแกน y ต่ออ่ะถ้าสะท้อนแกน y อะไรคงที่ y คงที่แต่ x เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นลบ6เพราะฉะนั้นตอบลบ6ลบ2ต่อข้อ2ครับ ทันบอก อ่ะต่อมาอ้าวนิดนึงอ่ะ0กับ6สะท้อนผ่าน x เท่า x ลบ4เท่ากับ0หมายความว่าไงลูก เงยหน้านะอันนี้งงนิดนึงนะ x ลบ4เท่ากับ0หมายความว่า x เท่ากับ4นะครับ ก็คือย้ายลบ4ตัวนี้ไปบวก4ก็แต่ง x เท่ากับ4อันนี้ดูตัวนี้ y บวก2เท่ากับ0แสดงว่า y เท่ากับลบอะไรลบ2นะครับก็แสดงว่าสะท้อนกี่รอบ2รอบข้อนี้ไม่มีความสามารถในการคิดในใจได้นะครูเองนะครูทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขียนก่อน06อยู่ตรงไหนวะ06ตรงนี้อุ้ยสกอร์คืนนี้แน่เลยนะ06
โอ้ยชัดเจน
นะ 06
ศูนย์ที่น่าจะเป็นสี่
เอา
06เอาเส้นตรง y เท่ากับเท่าไหร่ฮะ x เท่ากับ4อยู่ตรงไหน x เท่ากับ4ตรงนี้ x เท่ากับ4ตรงนี้ โอเคนะครับแสดงว่านักเรียนครับนักเรียนดูสะท้อนนะฮะ ตัวนี้ห่างเท่าไหร่ห่างเป็น4แสดงว่าสะท้อนมาฝั่งนี้ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น กระดึบ4ตัวนี้เท่าไหร่4แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องมีพิกัดเป็น8เลยครับ ขอโทษ0อะไรฮะไม่ใช่ ตอบ8แล้วก็6ครับ ผ่านไหมลูก8 6งงไหมเนี่ย งงไหม ตัวนี้ห่างเท่าไหร่ห่าง4ตัวนี้ก็ต้องห่างเท่าไหร่ห่าง4มีอยู่แล้ว4แสดงว่าตัวนี้ต้องเป็นเลขอะไร เลข8ใช่ไหมแล้วเลยก็ลากไป8 6ใช่ไหมฮะก็ได้จุดนี้ออกมาแต่ยังไม่จบเพราะเรียนต้องสะท้อนกับ y เท่ากับลบ2อีกโอเวรกรรม y เท่ากับลบ2ตรงนี้อ่ะ แสดงว่าตัวนี้คือลบ2ตัวนี้ y เท่ากับลบ2นะฮะแล้วเรียนก็ปึ๊บปึ๊บตัวนี้ห่างเท่าไหร่ครับตัวนี้มาแล้วตัวนี้คือ6ใช่ไหมตัวนี้อีก2แสดงว่าห่างเป็น8แสดงว่าต้องลงข้างล่างอีกเท่าไหร่อีก8นะครับแล้วเรียนก็วิ่งมาหากราฟครับ ปึ๊บ นักเรียนมีแล้วเท่าไหร่ลบ2มาอีก8ก็ต้องเป็นลบอะไรลบ10แสดงว่าจุดนี้ก็ต้องมีพิกัดเรียกว่าอะไรครับ8กับอะไรครับ8กับลบ10ครับ ต่อข้อ4ทันครูบอก ดูออกไหมดูออกไหม งงไหมงงไหม ค่อยๆไล่เนาะนะฮะ โอเค ตอบ ทุกคนครับ ลายที่เราเรียนเห็นต่อไปนี้ มันเรียกว่า เกิดจากเหตุการณ์อะไรครับ ตอบให้หน่อยเร็วลายที่หนูเห็นต่อไปนี้คือ ตอบเอง ตอบเองเร็วตอบสิ ข้อนี้ข้อ156ใช่ไหมฮะ รู้สึก กูมาไกลเกิน ฝันหรือเปล่าเนี่ยข้อนี้ เหมือนนักเรียนกำลังเรียนกระเบื้องแล้วกันกำลังปูกระเบื้องเป็นรูปนี้ ตอบข้ออะไรดีครับ ใช้เหตุการณ์อะไรครับตอบมา เร็วอีกหน้าเดียวจบแล้วเร็วเร็วเร็วตอบ เรื่องของการอะไรครับ หนึ่งในนั้นก็คือ ถ้านักเรียนใช้แกนนี้เป็นแกนแหวกม่านใช่ไหมเนี่ย รูปหัวใจรูปนี้กับรูปหัวใจรูปนี้สะท้อนกันไหม สะท้อนกันโดยใช้แกนเฉียงตัวนี้เป็นแกนสมมาตรสะท้อนแน่นอนครับ มีอะไรอีกครับนอกจากสะท้อนเร็วมีอะไรอีกครับ เลื่อนไหม เลื่อนนี่เลื่อนรูปไหนเลื่อนฮะเลื่อนนี่เลื่อนผ่านรูปไหน เลื่อนได้นะนักเรียนดูรูปนี้เห็นไหมครับสามารถเลื่อนมาเป็นรูปนี้ได้ใช่ไหมครับถูกปะ และรูปนี้สามารถเลื่อนมาเป็นรูปข้างล่างได้ไหมลูกได้ก็แสดงว่าข้อนี้มีทั้งหมดกี่แบบครับ2แบบทั้งเลื่อนและก็สะท้อนครับข้อนี้ไม่มีการหมุนนะฮะไม่ได้หมุนนะครับ โอเคเนาะอ่ะอีกนิดหนึ่งเช่ต่อไปครับ กระเบื้องรูปนี้ใช้วิธีการอะไรครับ สะท้อนไหม สะท้อนใช้รูปไหนสะท้อนปะ แล้วเลยสังเกตว่ารูปนี้มาเป็นรูปนี้ใช่ไหมลูกแกนสะท้อนคือแกนไหนแกนสะท้อนคือแกนนี้เห็นไหมครับรูปนี้สะท้อนเป็นรูปนี้ได้ รูปนี้มาเป็นรูปนี้สะท้อนได้เห็นไหมฮะ นอกจากสะท้อนแล้วเลื่อนได้ไหม เลื่อนได้นะฮะจากรูปนี้เห็นไหมครับเลื่อนมาเป็นรูปนี้ได้ไหมได้จากรูปนี้เห็นไหมครับเลื่อนมาเป็นรูปนี้ได้ไหมได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เกิดเหตุการณ์ได้กี่แบบ2แบบสะท้อนได้เลื่อนได้ครับแต่ไม่หมุนนะครับข้อนี้นะครับอ่ะสุดท้ายครับรูปช้างไปกลับบ้าน ช้างรูปนี้เป็นเรื่องอะไรครับ สะท้อนได้ไหมหมุนได้ไหม หรือทำอะไรดี สะท้อนนักเรียนสังเกตหางไอ้นี่กับหางไอ้นี่สะท้อนกันไหม เห็นไหมครับตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมลูก ตัวนี้หัวไอ้นี่กับหัวไอ้นี่เป็นไงสะท้อนได้ไหมได้แสดงว่าสะท้อนได้เลื่อนได้ไหมลูกเลื่อนได้ไหม ก็แสดงว่าเลื่อนจากรูปนี้มาเป็นรูปนี้ได้ไหมได้เลื่อนลงมา เลื่อนจากไอ้นี่เฉียงมาเป็นรูปนี้ได้ไหม ได้เหมือนกันก็เลื่อนได้หมุนได้บอก หมุนหมุน หมุนก็แสดงว่ามันจะต้องแบบช้างรูปนี้ลูกมันจะต้องเป็นช้าง เอียงมาเป็นช้างแบบนี้ อะไรเงี้ยได้ไหมยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้ใช่ไหมฮะยังไม่มีเนาะเฉียงนะฮะยังไม่ได้ก็แสดงว่าไม่หมุนนะฮะดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ4นั่นเองครับ โอเค ก่อนกลับบ้าน ไม่สอนแล้วกำลังจะถามว่าเข้าใจไหมลูกเลื่อนทำยังไงรู้ใช่ไหม สะท้อนยังไงอ่านิดนึงก่อนกลับหนูคิดว่าเลื่อนสะท้อนเลื่อนกับสะท้อนไหนง่ายกว่ากัน ครูว่าสะท้อนง่ายกว่าเนาะมันง่ายกว่าแต่เลื่อนมันมีแกน x แกน y เนาะนะครับมีเวกเตอร์หลายเวกเตอร์นิดนึง โอเคเนาะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรียนตามปกติเด้อเรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะ final อีกสัก2 สัปดาห์ แต่ดีไม่ดีสัปดาห์สุดท้ายอาจจะสอนแค่วันเดียวเป็นสอบ final เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะฮะ